ดวงความรักของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ มีความหลากหลายมาก จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนที่ราคา ชาวราศีมิถุน หรือว่านักสื่อสารแห่งจักรวาลหรือว่าดวงดาว ต้องบอกว่าชาวราศีนี้ เป็นราศีที่ คำอธิษฐานแรงมาก อย่าได้แช่งอย่าได้ชักอย่าได้หักกระดูกใครเชียวนะชาวราศีนี้เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสด คนมีคู่ใครที่กำลัง เปิดใจ เปิดโอกาสให้กับตัวเองมีโอกาสมากที่จะเจอคนหลากหลายมากขึ้นหรือว่าใครที่ยังกำลังสับสนเกี่ยวกับเรื่องของ การจะอยู่ต่อหรือจะแยกย้ายดี คลิปนี้มีคำตอบท่านใดกดติดตามได้ดีท่านใดแชร์ได้ยิ่งเลิศที่ราคา สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของกฎแห่งกรรม กำลังทำงานเต็มที่ต้องบอกว่าชาวราศีนี้ ประตูแห่งโชคชะตาประตูที่เชื่อมโลกมนุษย์เข้ากับโลกทิพย์กำลังเปิดกว้างให้กับชาวราศีมิถุนได้รับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วความรักในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรากำลังรู้สึกดี อยู่กันไกลเหลือเกินหรืออาจจะหมายความว่ามีทั้งคนที่อยู่ไกลแล้วก็มีคนที่อยู่ใกล้เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ จะได้พบเจอ กับคนที่ถูกใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกไปทำมาหากิน มันก็ทำให้เรารู้สึกดีกับใครบางคนได้แล้วยิ่งเฉพาะ สำหรับคนที่โสดแบบ 100% เนี่ย เอานะอาจารย์ มันเข้ามาเพียบไม่ว่าจะเป็นไอ้ด่างไอ้เด่น ไอ้ดอน อีรวงอีเรียมอีกลอยแหลมใจจะเข้ามาในช่วงนี้ เพราะว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของมหาเสน่ห์ ไม่เป็นสองรองใครเพราะชาวราศีนี้เชื่อในความ ถูกต้อง เชื่อในความกตัญญู เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันสะสมขึ้นเรื่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ ชาวราศีนี้อาจจะต้องผ่านชีวิตที่มันแย่ที่สุด และพอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราได้สะสางมันจนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพบแสงสว่างเราก็จะเจอคนดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีนี้ จะมีทั้งคนที่ชัดเจน แล้วก็มีคนที่ไม่ชัดเจนกับเราเพราะฉะนั้นกระแสแห่งบุญที่เราสร้างสิ่งที่มองไม่เห็น ชาวราศีนี้ กำลังมีใครบางคน เข้ามาหาเราโดยการถูกเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่า เสียอะไรมาเยอะแล้วอาจารย์ หนูเสียสละอยู่คนเดียวเลย ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวใครที่กำลังวางแผน อยากจะเปิดใจ ให้กับชีวิตคู่อีกครั้งแต่ก็ต้องบอกว่าหนึ่งในนั้น หรือว่าสองในนั้นสามในนั้นก็แล้วแต่ มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังหมายความว่า ชาวราศีนี้ความรู้สึกอาจจะพุ่งพล่าน รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆกว่าอาจารย์มีความสุขนะแต่สุขแบบแปลกๆมันอั้นเหรอมันอั้นอาจารย์เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เนี่ย อาจารย์เทพขอบอกเลยนะว่า ยังไงก็แล้วแต่อย่ารีบด่วนตัดสินใจ อย่ารีบคว้าอะไรมาไว้บางครั้งบางคราวหลายๆท่าน ที่เป็นคนโสดแบบ 100% ก็จริง บางครั้งเนี่ยอาจารย์บอกเลยคนเพิ่งอกหักเนี่ยบางครั้งอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าฉันนี่ยังมีเสน่ห์หรือเปล่ามึงทิ้งกูเหรอไอ้ด่างไอ้เหี้ยฮะมึงคิดว่ากูจะหาผัวไม่ได้เหรอ3 วันต่อมาได้ผัวใหม่เป็นไงขายา ขายาด้วยไอ้เหี้ยนี่รุนแรงด้วยสิ ตบเตะตบเตะอย่างนี้เพราะนั้นอาจารย์แนะนำว่าขอให้ทิ้งช่วงจังหวะให้ดีแล้วกัน ถ้าตัดสินใจไม่ได้ให้โทรหาหมอดูเลย ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ 094 419 8566 อันนี้สำหรับดูดวงค่าวิชาค่าครูอยู่ด้านล่างกดดู แล้วก็ท่านใดอยากจะสั่งบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีของอาจารย์เทพรุ่นคลาสสิก 13,900 สำหรับรุ่นนี้ส่วนรุ่นพรีเมียมเนี่ยอาจารย์ส่งทั่วโลกนะ 29,700 ใครจะบูชาก็เข้ามาที่เบอร์ VP 094 781 4568 ใครไม่เคยจับเงินแสนใครไม่เคยจับเงินล้านเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ นะว่ากันแบบนี้เลยเพราะว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ยเปรียบเสมือนกับบ้านเปรียบเสมือนกับที่อยู่อาศัย เปรียบเสมือนกับโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้เรื่องของกระแสบุญที่มองไม่เห็นห่วงของจักรวาลกำลังวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เร็วที่สุดใกล้ที่สุดสั้นที่สุดให้กับชาวราศีนี้ ได้ผัวได้เมียทันที แล้วอาจารย์มีเคล็ดลับ จะบอกพวกเราในช่วงท้ายๆคลิปว่าการที่เราจะเช็คคนเนี่ย คนที่เข้ามาจีบเราคนที่มาทำให้เรารู้สึกดีเนี่ยจะเช็คยังไงในเบื้องต้น เพื่อจะให้พลาดน้อยที่สุด จำไว้ว่าความรักมันมีความเสี่ยงไม่ต่างอะไรกับการลงทุนธุรกิจ ไม่ต่างกันเลยมีเจ๊งมีเจ้า มีผลกำไร ถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์นะอาจารย์เปรียบเทียบไม่ได้หรอกเฮียความรักกันคนละเรื่องเหมือนกัน เหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของชะตาชีวิตเนี่ยต้องบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายสำหรับเรื่องของความรักชาวราศีนี้เอาเป็นว่า ท่านใดที่จะต้องตัดสินใจดีๆเพราะความรัก ที่เข้ามาครั้งแรกมันเป็นเรื่องอะไรที่หยาบอยู่แล้ว แต่คนที่มีประสบการณ์เยอะก็จะได้เปรียบหน่อยจะมองคนออกเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยต้องบอกว่าความรักถามว่าโอเคมากอาจารย์ว่าพากันไปทำบุญหน่อยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา จะ ส่งเสริมชาวราศีนี้ไปเป็นคู่นะไม่ว่าจะเป็น จะไปขอพรกับพระแม่ลักษมีหรือจะไปขอพรกับพระพิฆเนศอันนี้ก็ดี จะส่งเสริมทั้งเรื่องของดวงชะตาที่ดีขึ้นแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องความรักให้ดีขึ้นเกี่ยวก้อยกันไปเลย ศักดิ์สิทธิ์มากไปขอในสิ่งที่เราอยากจะอยู่กับเขาไปจนตายจนแก่จนเฒ่าลองไปขอดูติดขนมติดไม้ติดมือติดของไหว้ไปหน่อยนึงแต่ไม่ต้องบนบานนะ ว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับ ที่ผ่านมาในชาวราศีนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายๆครั้งในเรื่องความรัก แต่ถ้าเกิน3ครั้งขึ้นไปเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าน่าจะมีปัญหากับตัวเองแหละ หีบอาจารย์ หีบก็แน่นอยู่นะหำเหิมผมนี่ยังปึงปึงอยู่นะอาจารย์ เอาเป็นว่านั่นเป็นเรื่องของกายภาพส่วนเรื่องของภายในเนี่ยอาจารย์ต้องบอกนะ อาจารย์อยากจะเล่าบางสิ่งบางอย่างให้กับเราฟัง นะมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง อาจารย์จะสอนว่าทำไมชีวิตคู่บางครั้งบางคราวมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแต่มันก็ผ่านมาได้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการให้อภัย แล้วหลายๆครั้ง มันก็เกิดจากการให้โอกาสมันมีทั้งสองอย่างแต่สองอย่างนี้อยู่กันคนละโลก ในช่วงที่อาจารย์เรียนอยู่ไทยวิจิตรศิลปะในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เล่นดนตรีในช่วงเดือนพฤศจิกายนประมาณ 2 ทุ่ม มันเป็นช่วงเทศกาลเบียร์สด 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยอาจารย์เริ่มเล่นดนตรีแล้ว ก่อนหน้านี้อาจารย์ต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเหี้ยเป็นคนนิสัยไม่ดี คือไปเล่นที่ผับไหนก็ไม่รู้อะที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ากูเจอขาวตูดใหญ่เนี่ยเอาเหอะเดี๋ยวแม่งเจอกัน มันก็กลายเป็นว่าขณะนั้นมีแฟนแต่ยังไม่ได้ถึง สถานะเป็นเมียอาจารย์ก็ยังมีความแรดมีความหื่นกระหายอยู่ในตัวใช่ไหม แต่มันมีเนี่ย แฟนอาจารย์เนี่ยเขาเรียนอยู่มสวอาจารย์เรียนอยู่ไทยวิ ช่วงนั้นเนี่ยเข้าช่วงหน้าหนาวพอดิบพอดีเลยหน้าซีคอนจะมีลานเบียร์สด ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็ระเนระนาดเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง วันนั้นขณะที่อาจารย์กำลังชะแงงชะแงงเล่นกีตาร์อยู่ร้องเพลงอยู่จำได้สนิทใจเลยว่าเป็นเพลงของพี่อู๋ หัวใจกระดาษแล้วอาจารย์ก็หันไปทางขวามันจะเป็นเต็นท์อยู่เต็นท์หนึ่งใหญ่ๆไม่รู้เรียกว่าอะไร เป็นเล่นระดับขึ้นไปเป็นชั้นที่สองขณะที่อาจารย์กำลังโหยหวนเสร็จเนี่ย สายตาของอาจารย์ก็ไปเจอผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่งมีชุดนักศึกษาอุ้ยเฮียคุ้นว่ะ เฮ้ย เฮียแม่งคุ้นชิบหายเลย เอาไปดู ไล่จากนักศึกษาไปเป็นคนไอ้เหี้ยคนนี้ก็คุ้นว่ะคนนี้ก็คุ้นแล้วก็เหลือบอีก ไอ้คนนี้ก็คุ้น3คนแล้วไอ้เหี้ยถ้ามีคนที่4คนน่าจะตายแน่นอนเลย อาจารย์ก็ไม่ทราบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงสามารถที่จะรวมตัวกัน 2-3 คน มาอยู่ในโต๊ะเดียวกันแล้วไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะ แต่นั่นไม่ใช่สวรรค์ของอาจารย์อาจารย์แม่งปาดเหงื่อขณะที่เล่นดนตรีอยู่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขาก็นั่งไม่ได้สนใจอาจารย์ด้วยซ้ำอาจารย์ก็ยังเล่นไปจนจบในใจก็อธิษฐานว่าไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะหมดเวลาวะเมื่อไหร่จะหมดวันนี้สักทีต้องไปเล่นต่ออีก2หรือ3ที่จำไม่ได้ จะมีที่ซอยสุขุมวิทหรือว่าซอยลาซานแล้วก็ไปเล่นแถวแถวปากน้ำแล้วก็ต้องไปปิดท้ายที่ไหนสักที่หนึ่งเป็นดิสโกเทคเล่นอยู่3ที่สมัยก่อนไม่มีกฎหมายปิดเที่ยงคืนปิดตีหนึ่งล่อยันเช้าเลยพระบิณฑบาต พอจบร้านนี้อาจารย์ทำไงเก็บเครื่องเสร็จจานหายแวบไปเลยแล้วก็ไปเล่นอีกร้านหนึ่ง แล้วคิดว่าถ้าตามมาจะเกิดอะไรขึ้นไม่ตามเว้ยรอด สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยโอเคมีอยู่1ใน3ใน4นั้นนะที่สามารถเข้าห้องอาจารย์ได้ก็คือ แฟนอาจารย์ในปัจจุบันนี่แหละ มีกุญแจอาจารย์ก็กลับไปคิดว่าเรื่องราวจะใหญ่โตกลับกลายเป็นว่า ไม่เกิดการทะเลาะอาจารย์ก็ไม่รู้มันดวงหรืออะไรก็ไม่ทราบได้แต่ถามว่าวันนั้นจะต้องทะเลาะไหมไม่ทะเลาะ จำไว้นะอาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ สำหรับผู้ชายนะ ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็เหี้ยมากด้วยในเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิงตีรันฟันแทงอาจารย์ล่อหมดเหล้ายาปลาปิ้งล่อแม่งทุกยี่ห้อ มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะสอนผู้ชาย จำไว้ว่าผู้หญิงที่ ตัดสินใจแล้วที่จะมาอยู่กับเรา โลกมนุษย์ใบนี้มันก็ยังมีถ้าไม่โกหกตัวเองมันมีคนที่มีเมีย2คน3คน บางคนก็มี4คนถ้าเขาเลี้ยงไหวนี่คือสัญชาตญาณดิบและผู้หญิงก็ยินยอมเหมือนสมัยก่อน ผู้ชายคนไหนแข็งแรงกว่าจะมีคู่จะมีคนรักเข้ามาเยอะกว่าปกป้องเขาได้มากกว่าใครยิ่งหาอาหารได้เยอะมันก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามสมัยนี้ก็เช่นเดียวกัน มันยังเป็นอย่างนี้อยู่อีกล้านปีก็ยังเป็นแบบนี้บางคนหาเมียไม่ได้เลยหาผัวไม่ได้เลยแต่บางคนทำไมมีตั้ง 3-4 คนเฮียมึงปี้ไหวเหรอ มันก็คงไหว นะเพราะนั้นไอ้สิ่งเนี้ย อาจารย์จะสอนว่าอะไรก็แล้วแต่การให้เกียรติคนที่เรารัก ดีที่สุด ยิ่งเป็นผู้ชายนะอะไรที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเล็กๆน้อยๆทำให้เขาไปเถอะแล้วที่สำคัญที่สุดมากที่สุดจำไว้ว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังอุ้มลูกให้เราอยู่ ผู้หญิงคนนั้นได้ทิ้งความฝันของเขาทั้งหมดในชีวิตบางคนอยากจะเป็นแอร์โฮสเตส บางคนอยากไปเป็นนักศิลปะอยากจะเดินทางเขาต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาดูครอบครัวเพื่อมาดูลูกส่วนผู้ชายก็ยังมีโอกาสได้ออกไปแรด ออกไปเจอเพื่อนออกไปแฮงเงาออกไปเมาได้ จำไว้ว่าอย่าเอาเปรียบ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่หาเงินส่ง ดูแลครอบครัวทั้งหมดแต่จงอย่า คิดจะควบคุมคู่ จงอย่าคิดจะควบคุมลูกอย่าควบคุมโลกใบนี้มันเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่แย่ที่สุด เราทำผิดยอมรับผิดไปเลย ถ้าเมียผิด เมียถูก ถ้าเราถูก แล้วทะเลาะกันเมียถูกกว่าจำกฎแค่นี้ไว้จะทะเลาะกันให้ตายยังไงก็แล้วแต่ให้เมียถูกเสมอจำไว้ข้อนี้สำคัญ อาจารย์บอกเลยว่าข้อนี้โคตรสำคัญเลย แล้วห้ามทำร้ายร่างกายกันเด็ดขาด การทำร้ายร่างกายมันเป็นสัญญาณบอกว่านั่น 99.9% ความรักกำลังจะจบลง ไม่ใช่ความรักแล้วมันจะกลายเป็นความเกลียดชังนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์เนี่ยอยากจะทำบุญเกี่ยวกับรถวีลแชร์อาจารย์ยังทำต่อเนื่องนะสำหรับโครงการสะพานบุญเนี่ย วีลแชร์แห่งบุญปีนี้ พิเศษออกไป อาจารย์จะนำเงินบุญทั้งหมดที่รวบรวมได้ภายในช่วงนี้จนถึงสิ้นปี จะซื้อรถวีลแชร์100 คันสำหรับโรงพยาบาลแหลมฉบังท่านใดอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์อาจารย์เป็นเพียงสะพานบุญอาจารย์ก็เป็นคนคนหนึ่งนี่แหละที่ได้ร่วมบุญกับพวกเรา 120-898-0765 สะพานบุญเพื่อ ผู้ป่วยโรงพยาบาลเพื่อคนยากไร้โรงพยาบาลรัฐบาลเชื่อเถอะว่ามีแต่คนยากจน ขณะที่เจ้าอาวาสกำลังปั่นสล็อตโรงพยาบาลต้องการเครื่องช่วยหายใจ ขณะที่เจ้าอาวาสมีเงินเป็น10 ล้าน20 ล้านโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลต้องการเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูงเพราะฉะนั้นมันกลับตลปัตรกลายเป็นว่าโรงพยาบาลต้องการอะไรที่เยอะแยะมากมายแต่ถูกปฏิเสธจากการทำบุญอาจารย์ก็ไม่เข้าใจ เคยสังเกตไหมว่าอาจารย์แทบจะไม่ชวนพวกเราเข้าวัดเลยถามว่าจะปฏิเสธวัดไหมอย่าปฏิเสธวัด แต่การทำบุญต้องมีสติจำไว้ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าใช้เงินไม่เยอะหรอก น้ำไฟ อาหารมีแน่ๆบิณฑบาตเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเราบริจาคเงินเราทำบุญด้วยเงินแล้วเราจะโชคดีไม่ใช่ สำหรับอาจารย์การที่เราได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้ดีขึ้นเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบทันทีเป็นแรงกระแทกกลับมาหาเราทำให้ชีวิตเราดีด้วยเงื่อนไข ว่างเปล่า เราจะไม่มีความคาดหวังเลยว่าฉันช่วยทำบุญไปแล้วขอให้ฉันใหม่ ตรงนี้เป็นความทำบุญที่บริสุทธิ์ท่านใดอยากจะร่วมบริจาคร่วมสมทบร่วมทำบุญก็ตามนี้สุพิชยาละวะเปารยะ อาจารย์ไม่ได้ไปจดทะเบียนถ้าเห็นชื่อเนี่ยชื่ออาจารย์เลยสุพิชยาละวะเปารยะไม่ชื่อเมียนะชื่ออาจารย์ ไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นสถาบันการกุศลใดๆทั้งสิ้นทำกันเล็กๆน้อยๆ100 คันสิ้นปีนี้อาจารย์คิดว่าจะนำรถไปส่งให้กับโรงพยาบาลนี้ให้ได้หลังจากนั้นถ้าทำใหญ่กว่านี้แต่เครื่องช่วยหายใจเครื่องหนึ่งเป็นล้านนะจำไว้ว่าหนึ่งเครื่องเราช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้มากมายเลย เมื่อเพื่อนมนุษย์ชีวิตดีขึ้นเราก็จะดีขึ้นนี่คือกฎ เมื่อสัตว์โลก สัตว์เพื่อนสัตว์ร่วมโลกเพื่อ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยที่เราเรียก ถ้าเราให้อาหารแบ่งปันเขาชีวิตเราก็จะดีขึ้น ถามว่าโชคดีไหมโชคดีกว่าการที่เราจะเอาเงินเอาทองไปทุ่มเทให้กับ พระสงฆ์อาจารย์ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่มีพระสงฆ์อีกหลายๆรูปเป็นเจ้าอาวาสหลายๆรูปที่กำลังดูแลเด็กยากจนดูแลเด็กที่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่มีอีก ตรงนั้นทำไปเลย นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์ต้องบอกนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเลยละกัน เรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์มีเคล็ดลับ อยากจะบอกพวกเราในเรื่องของการใช้กระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้อง เรื่องของสีมันเป็นรสนิยมแต่ พวกเราเนี่ยก็จะยึดโยงเกี่ยวเรื่องของสีด้วย แล้วถามว่าใครเป็นคนกำหนดสีมนุษย์ แต่เรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของธาตุต่างๆอาจารย์เชื่อนะเรื่องของโง่เฮงอาจารย์เชื่อเป็นของคนจีนเนี่ยอาจารย์โคตรเชื่อเลย นะเพราะฉะนั้นธาตุต่างๆที่จะต้องใช้สีอะไรเนี่ยมันจะโฉลกกันมันจะทำให้ผิวเราขับไม่ต่างกันเลยถ้าเราโฉลกกับสีนี้สีนี้ก็จะขับสีผิวเราจะทำให้ เขาเรียกว่าเราผ่องขึ้นมีออร่ามากขึ้น เรื่องของการใช้กระเป๋าอันดับแรก การซื้อกระเป๋าสตางค์ ยิ่งแพงยิ่งดีหนังสือเล่มนี้เป็นต้นเหตุทั้งหมด ให้อาจารย์เนี่ยแม่งใช้กระเป๋าสตางค์ที่แพงโคตรพ่อโคตรแม่แพง ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวแล้วทำไมต้องเชื่อคนคนนี้ คุณคาเมดะจุนอิชิโร่ เป็นที่ปรึกษาให้กับประธานบริษัทนักธุรกิจทั่วญี่ปุ่น แล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไม นักธุรกิจเหล่านี้ถึงใช้กระเป๋าแบบเดียวกันคือกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเหมือนกันหมดเลยเป็นทรงสวย กระเป๋าสตางค์ขอให้ดีขอให้สวยแล้วกัน ในหนังสือเขียนว่าถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกัน วันนี้ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนจงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนกับที่อยู่จำไว้ว่าบ้านก็ต้องการมีที่อยู่ แล้วมีเคล็ดลับหนึ่งถ้าวันนี้เราอยากจะมีคู่ลองกลับไปเช็คที่นอนเราซิว่า มันมีพื้นที่เผื่อพออีกคนคนหนึ่งหรือเปล่า เหมือนกันเลยกับกระเป๋า ถ้าอยากมีคู่แต่เรานอนเตียงเล็กแค่คนเดียวไม่มีทางได้ผัวได้เมีย นะเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยเปรียบเสมือนกับรถแบ็คโฮ เอาไว้ขุดทรัพย์ขุดเงินขุดทองให้กับเรา นี่คือความเชื่อมันมีบางคอมเมนต์นะบอกไอ้ เทพไอ้ มึงเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่าอาจารย์ก็ให้ไปดูซิว่า คำว่าหลอกลวงต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง หลอกลวงอะไรก็บอกตรงๆเนี่ยราคาล่อกันตรงๆแล้วถามว่ากระเป๋าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แล้วประกันมันก็ประกันไง นายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บแล้วพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสกด้วยพราหมณ์อย่างอาจารย์เนี่ยจะมีญาติพี่น้องหรือว่ามีคนสนิทอยู่ในวังอาจารย์ก็จะมี กลุ่มพรรคพวกอยู่ในนี้ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปลุกเสกไม่ต้องห่วง เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์มันมีกฎอยู่2กฎ กฎแรกคูณ200เอาราคากระเป๋าที่เรากำลังจะซื้อ คูณ200เข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเรากฎข้อที่2ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเท่านั้นแบบนี้เงินชอบ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย ก็คือความเชื่อสำหรับอาจารย์อาจารย์เชื่อ 1,000,000%มีหลายๆคนเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับชีวิต นะเอากันแบบนี้แล้วกันเอาเป็นว่า อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวบารมีแห่งครูบาอาจารย์บุญกุศลที่ได้สร้างมาไม่ว่าจะเป็นชาติปางก่อน ในชาตินี้หรือว่าอดีตชาติ ขอให้ประตูแห่งโชคลาภขอให้ประตูแห่งโชคชะตาจงเปิดต้อนรับชาวราศี มิถุนพบแต่ความโชคดีร่ำรวย มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ชีวิตสว่างไสวที่รัก